ดินค่อนข้างที่จะแห้งแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตัดนะ ที่จริงนะคะ ที่ที่จริงอะรากตรงเนี้ยมันมันจะมีรากฝอยนะคะ รากฝอยของอ่าบีโกเนีย แล้วถ้าเรามีกระถางนะคะ หรือว่าเราอยากเพาะปลูกอะเราสามารถเอาไปชำได้อีกนะคะ เนี่ยค่ะ เอาไปชำได้อีกหรือเอาไปแช่น้ำนะคะ แต่เราจะปลูกแค่หัวนะคะ เดี๋ยวจะมาตัดก่อนค่ะ เพื่อความสะดวกในการที่เราจะทำความสะอาด ต้นบีโกเนียนะคะ เป็นต้นไม้ที่ชอบอยู่ในร่มนะคะบ่ชอบแสงแดดจัดๆนะคะ เพราะว่าต้นของนางจะมีแต่น้ำนะ ต้นอมน้ำคล้ายๆผักบุ้งประมาณเนี่ยค่ะ เนี่ยต้นของนางจะอิ่มน้ำ เดี๋ยวเราจะมาตัดเลยค่ะ ตัดออกเลย ตัดออกแล้วเราจะมาเทดินออกข้างในนะคะ เนี่ย ต้นของนางอ่าคล้ายๆดอก คล้ายๆต้นอ่าต้นเทียนทองประมาณน่ะ เทียนทองบ้านเราที่เราปลูกนะคะ ต้นดอกเทียนทองประมาณนี้ เนี่ยค่ะ ดอกบีโกเนียก็จะประมาณนี้ เป็นชั้นคล้ายๆดอกกุหลาบ อันนี้คือที่ตัดเนี่ยเพราะว่าอหย่างมันมันหมดแล้วค่ะ ดอกมันค่อนข้างที่จะเล็กแล้ว ปกติดอกมันจะใหญ่กว่านี้นะคะ หมดช่วงฤดูกาลของเขาแล้ว เดี๋ยวเราตัดอีกกระถางหนึ่งค่ะ เราตัดไปดอกสีชมพูเราจะมาตัดดอกสีเหลืองต่อค่ะ อ่ะ เริ่มเลยจ้ะ นั่งอยู่ตรงระเบียง ระเบียงบ้านนะคะ นั่งตากแดดค่ะ เพราะว่านั่งในร่มค่อนข้างที่จะหนาวแล้วก็ลมพัดผ่านมาบ่อย อยู่เมืองไทยก็สามารถปลูกได้นะคะ ต้นดอกบีโกเนียเนี่ยค่ะ แต่ว่าถ้าเราปลูกแล้วเราต้องหาที่ร่มไว้ให้ต้นบีโกเนียนะคะ บ่ซั้นแดดบ้านเรามันค่อนข้างแดดเมืองไทยพูดง่ายๆแดดเมืองไทยมันค่อนข้างที่จะร้อนแล้วมันก็จะโดนเผา โดนแดดเผาตายนั่นเองค่ะ เรียบร้อย เนี่ย ดอกมันก็จะประมาณเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราตัดไปเลยทำความสะอาดไปเลย เดี๋ยวไว้ปลูกอีกต่ออีกปีหน้าว่าง่ายๆ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเทดินออกนะคะ เพราะว่าดินเราก็จะใช้ใช้ปลูกอัน ปลูกผักนะคะ ปลูกผักอันอหย่างใบโหระพาต้นโหระพาต่อค่ะ โอเค เรามาเทดินออกเลย จะค่อยๆแกะดินออกเพราะว่ากลัวจะเปื้อนอะไรอย่างนี้นะคะ ดินเดี๋ยวเราจะไปใช้ต่อ เราจะไปใช้ปลูกผักต่อนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดูว่าจะมีหัวไหมลืมเอาถุงมือมาค่ะ ไม่ได้ใช้ถุงมือเลยวันนี้ ใส่มือเปล่าเนี่ยเราก็ไปล้างทำความสะอาดเอา ไม่รู้ว่าจะมีหัวหรือเปล่านะ เพราะว่าเป็นครั้งปีแรกที่ลองปลูก มาดูกันเลยค่ะ จะมีหัวไหม มันจะมีพันธุ์ที่ว่ามีหัวกับแบบพันธุ์ไม่มีหัวนะคะ เดี๋ยวมาดู หาไม่เจอ พันธุ์นี้บ่บ่น่าจะมีหัว มีแต่ราก นี่ ก่อนนะคะรากสวย <coughs> อ๋อโอเค นี่ค่ะ เป็นแบบเนี้ยค่ะ ดินเดี๋ยวเราจะไปใช้เพาะปลูกผักต่อเลยค่ะ ขยำดินให้แตก เดี๋ยวเราจะมาปลูกกันอีกต่อเลย ปลูกใบโหระพาต่อ ใบโหระพาที่เขาเพาะชำไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปลูกต่อ อืมดินค่อนข้างที่จะดีเลย เอ้ย เรียบร้อย เราใช้กระดาษหนังสือพิมพ์รองนะคะ เรียบร้อย